สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ KanaKiss วันนี้บอนบอนจะมาพาทุกคนไปรู้จักกับ LILLilSister ผู้เป็นน้องๆของบอนบอนเองนะคะ ชาดาและที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะก็คือ Lin Sisters LOLSurprise จิ๋วนั่นเองค่ะ ซึ่ง LILLilSister เนี่ยจะเป็นเด็กทารกนะคะ เป็นน้องสาวของพวกเราเองค่ะ นี่นะคะเมื่อเทียบขนาดของ LILLilSister กับไซส์ปกติเนี่ยจะเห็นได้ว่าแตกต่างกันมากเลย เอาละค่ะทุกคนมาช่วยกันลุ้นดีกว่านะคะ ว่าเราจะได้ LILLilSister ตัวไหนไปลุ้นกันเลย เย้ อาจารย์มาลุ้นกันที่ลูกแรกกันเลยนะคะ นี่นะหน้าตาของ LILLilSister เนี่ยก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นลูกเล็กๆจิ๋วๆนะคะ แล้วด้านในเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ตัวไหนคะน้าก็จะมาแกะที่ชั้นแรกกันก่อนนะคะ ดึงเลยวู้ Secret Message เป็นรูปหัวใจที่แตกสลายกับผู้หญิงหนึ่งคนที่กำลัง dance อยู่นะคะ เขาเขียนว่า break dance ค่ะ ชั้นต่อไปเลยจ้า เออ Collectible Stickers นะคะ คือตัวจิ๋วเนี่ยมีสติกเกอร์ดวงเดียวค่ะ มาที่ชั้นต่อไปเลย โอ้คือคะน้าก็ไม่เคยแกะ LILLilSister เหมือนกันนะคะ คราวนี้ก็จะเป็นคราวแรกค่ะ ว้าว ได้บอลสีเขียวมิ้นท์นะคะ คือหมดแล้วนะคะสำหรับพลาสติกเดี๋ยวเราเนี่ยมาเปิดด้านในกันค่ะ เปิดบอลออกมา ว้าว ดูสิคะภายในลูกบอลนี้นะคะ มีซองให้เราเนี่ยได้ลุ้นอีกสี่ซองเลยค่ะ นี่นะคะเรามาตัดดู LILLilSister กันก่อนเลยค่ะ จะได้ตัวไหนนะ ต้องน่ารักแน่ๆ ปิ้ง ว้าว ได้ตัวนี้ค่ะ เป็นตัวผิวเข้มนะคะ ผมสีทอง ทองออกขาวเลยค่ะ โอ้โหน่ารักค่ะ โห คือเป็น baby ทารกมากๆเลยนะคะ ตัดซองต่อมาค่ะ ปิ้ง นี่เลยอ่ะเป็นหมวกค่ะทุกคน แต่คะน้าว่าน่าจะเป็นหมวกของเจ้าตัวใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่าอ c เซสซอรี่ของตัวใหญ่ ดูสิ ใส่ไม่ได้แน่นอน <laughs> ตลกอะซองต่อไปจ้า เป็นอะไรนะฮึบว้าว เป็นรองเท้าค่ะ แต่ก็อีกนั่นนะคะ เป็นรองเท้าของตัวใหญ่ค่ะ เพราะว่าเจ้า baby นี้ใส่รองเท้าไม่ได้นะคะ ดูจีรองเท้ามันใหญ่เกินไป <laughs> อ้าวเว่เว่ <laughs> มาถึงซองสุดท้ายแล้วค่ะ โช อ๋อ ซองสุดท้ายเป็นอันนี้นะคะ คือเป็นพวงกุญแจที่ไว้ติดกับลูกบอลนะคะ นี่นะเอาลูกบอลมาใช่ไหมแล้วก็เสียบลงไปค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เอาไว้ห้อยกระเป๋าอะไรอย่างนี้ได้นะคะ และนี่ค่ะเจ้าลินซิสเตอร์ตัวนี้ชื่อว่าลินช็อตตี้ค่ะ ว้าว ลินช็อตตี้ คราวก่อนที่คะน้าเปิดซีรีส์สองตัวใหญ่ไปคะน้าได้ช็อตตี้ค่ะ เดี๋ยวไปเอามาเล่นกันค่ะพามพามช็อตตี้มาแล้วค่ะ นี่ น่ารักมากๆเลยอะโหคะน้าโชคดีมากเลยนะคะ ดูสิ ได้ตัวเดียวกันเนี่ย เฮ้ยน่ารักสุดๆเลยค่ะ ซึ่งอ c เซสซอรี่ที่ได้มาจากเจ้าตัวลินนี่นะคะ เราสามารถเอามาใส่เจ้าตัวใหญ่นี้ได้ค่ะ เดี๋ยวคะน้าลองเอาหมวกมาใส่ช็อตตี้ก่อนนะคะ นี่เป็นหมวก โอ้โห น่ารักสุดๆค่ะ เดี๋ยวมาเปลี่ยนรองเท้ากันค่ะ เอารองเท้าที่ได้จากเจ้าตัวลินนี่นะคะ มาสวมใส่ค่ะ ว้าว เปลี่ยนลุคไปเลยอุ้ยน่ารักสุดๆ โอ้โห โชคดีมากๆเลยนะคะ อ๋อคะน้าลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าเจ้าตัวลินซิสเตอร์เนี่ยไม่สามารถดื่มน้ำแล้วก็พ่นน้ำร้องไห้หรือว่าอ้วกได้นะคะ แต่เจ้าลินซิสเตอร์เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ ซึ่งไม่รู้นะคะ ตัวนี้จะเปลี่ยนได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะต้องลองจุ่มน้ำดูค่ะพามพามนี่นะคะเป็นน้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าลินช็อตตี้เนี่ยนะคะ ใส่ลงไป ว้าว ผมเปลี่ยนสี ดูสิคะทุกคน ผมกลายเป็นสีเขียวค่ะ นี่ ตอนแรกเป็นสีแบบทองขาวนะคะ ตอนนี้เป็นสีเขียวแล้ว อู้ดูดิ สุดยอด บอกแล้วว่าเจ้าลินซิสเตอร์นี่นะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ อ้ายน่ารัก เออหือคะน้าเนี่ยเริ่มจะหลงรักพี่น้องคู่นี้แล้วนะคะอาจารย์มาที่ลูกที่สองเลยนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ อ๋อลืมบอกไปค่ะว่าลินซิสเตอร์เนี่ยมีให้สะสมถึง สี่สิบห้า แบบเลยนะคะ มาแกะที่ชั้นแรกเลยจ้า Secret Message เป็นรูปบาสกับดาวนะคะ เขียนว่า Sport Star ค่ะชั้นต่อไปจ้า แกะเลยแล้วกันเออ Collectible Stickers เขาเขียนว่า Change Color นะคะ ก็คือเปลี่ยนสีได้นั่นเอง พลาสติกชั้นสุดท้ายจ้า พร้อมได้ลูกบอลสีนี้อีกแล้วนะคะ ที่จริงลูกบอลเนี่ยมีหลายสีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเราได้สีนี้จ้า เออเราก็ได้ซองสี่ซองอีกแล้วค่ะ นี่นะจ๊ะเรามาดูตัวลินกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะได้ตัวไหน พร้อม ว้าว ตัวนี้ เฮ้ย น่ารักค่ะ เป็นผมสีทองขาวอีกแล้วนะคะ แล้วก็ดูดจุกนมมาด้วยค่ะ น่ารักอะ่ะ ใส่ผ้าอ้อมสีเหลือง <laughs> เอ๊ะตัวนี้เป็นน้องสาวของใครนะ เปิดซองต่อไปค่ะ พร้อม ว้าว ได้เป็นกระเป๋าค่ะ เป็นกระเป๋าหอย น่ารักมากเลย ดูดิ กระเป๋านี่ก็สามารถเอาไว้ใส่ตัวลินซิสเตอร์ได้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ กระเป๋าอันเนี้ย มาต่อกันที่อันนี้นะคะ น่าจะเป็นรองเท้าค่ะ อ๋อรองเท้าสีชมพูฟรุ้งฟริ้งมากค่ะ แต่ว่าก็เป็นของพี่สาวนะคะ มาที่ซองสุดท้ายค่ะ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าไอ้จุกพวงกุญแจนะคะ พร้อมใช่แล้ว อึ๊บมา น่ารักมากๆเลยนะคะ ดูดิ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ นี่นะคะเขาชื่อว่าลินซูเปอร์บาเบ้ค่ะ ไม่รู้นะคะ พี่สาวเป็นตัวไหนก็คะน้าไม่มีค่ะ <laughs> คือตัวนี้ก็สวยนะ คือแบบผมสวยผิวสวยค่ะ อาจารย์เดี๋ยวเราเนี่ยมาลองจุ่มน้ำกันเลย จุ่ม อุ้ยผมหน้าเขาเปลี่ยนสีค่ะ ผมหน้าเขาแบบว่ามีสีชมพูมาแซมนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดูค่ะ เนี่ยดูสิคะทุกคนตรงผมหน้านี่นะคะ มันจะเป็นแซมเป็นสีชมพูค่ะ ทุกคนอาจเห็นไม่ชัดอะแต่คะน้าเห็นชัดมากๆเลยนะคะ นี่ดูดิ มันจะเป็นสีชมพูนะคะ เป็นแซมแซมเหมือนไฮไลท์อะเนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าดูในน้ำเนี่ยจะเห็นชัดมากเลยค่ะ นี่นะโหยแจม กระเป๋าใบนี้เราก็ใส่เจ้าลินซิสเตอร์เข้าไปค่ะเนี่ย <laughs> แล้วก็เอารองเท้าใส่เข้าไปด้วยก็ได้นะ รองเท้าเนี่ยเอาไว้เล่นกับตัวใหญ่นะคะ จะเอาไปใส่ตัวใหญ่ตัวไหนก็ได้แหละ อ่ะ วางไว้ตรงนี้ ต่อมาลินซิสเตอร์ลูกที่สามแล้วนะคะ มาลุ้นกัน โอ้ ได้ Secret Message เป็นหัวใจแตกสลายกับสาวแดนซ์อีกแล้วนะคะ Break Dance ค่ะ ชั้นต่อมาจ้า ว้าว ลูกนี้เห็นแววเป็นสีชมพู สีชมพูแล้ว Collectible Stickers มาพลาสติกชั้นสุดท้ายค่ะ แกะออกเลย เปิดลูกบอลกันค่ะอะชอบ นี่นะคะได้สี่ซองเหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเปิดดูลินซิสเตอร์กันค่ะ พามพามเดี๋ยวนะ ได้ซ้ำอ่ะ ได้ซ้ำกับตัวลินช็อตตี้ค่ะ เป็นลินช็อตตี้นะ โอ้โห ทำไมได้ซ้ำกันล่ะเนี่ย มีตั้งหลายตัวเสียใจอ่ะ <laughs> เสียใจจริงๆนะเนี่ย ต่อมานะคะ อันนี้ต้องเป็นหมวกแน่นอน ที่รู้พอได้ซ้ำไปแล้วค่ะว่าแมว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 ดูดิคะน้าได้หมวกสองใบเลยอ่ะ เศร้าอ่ะ รองเท้านะคะ อืม เหมือนเดิมไม่มีผิดเลยค่ะ อ่ะสุดท้ายเป็นพวงกุญแจนะ คือแต่ลูกบอลเนี่ยคนละสีกันนะคะ ฟัง เสียบลงไปจ้า อ่า โอเค ปิดฝา อาจารย์ยังไงก็ตามเดี๋ยวเราเนี่ยเอาลินช็อตตี้นะคะ มาจุ่มน้ำเย็นกัน โอเค ผมก็เปลี่ยนสีเหมือนเดิม มาอยู่ด้วยกันตรงนี้เลยละกัน เธอหมวกของเธอไปช็อตตี้ รองเท้าอีกคู่หนึ่ง <laughs> มาที่ลินซิสเตอร์ลูกสุดท้ายนะคะ มาลุ้นกันขอให้ไม่ซ้ำกันละกันค่ะ ได้ตัวไหนก็แล้วแต่เหอะ แต่อย่าซ้ำกันเลย แกะที่ชั้นแรกเลยจ้า ระเบิดกับหอยนะคะ เขียนว่า Bomb Shell ค่ะ ชั้นต่อมานะจ๊ะ Collectible Stickers อ่ะพลาสติกชั้นสุดท้ายจ้า ว้าว อันนี้ได้สีชมพูอ่อนค่ะ น่ารัก มาลุ้นกัน พร้อม ได้มาสี่ซองเช่นเดิมค่ะ มาเปิดตัวน้องสาวกันค่ะ พร้อม ว้าว สุดยอด เฮ้ย ดีใจมาก ตัวนี้คะน้ามีตัวใหญ่ ตัวนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ทุกคนจำได้ไหม ที่ชื่อว่าจิตตบักค่ะ น่ารักมาก เฮ้ย ตัวนี้คือความโชคดีนะคะ คือตัวพี่เขาก็น่ารักสุดๆนะ ตัวน้องก็ยิ่งน่ารักเลยค่ะ เฮ้ย ดีใจ อ่ะ มาที่ซองต่อไปค่ะ พามว้าว อันนี้เป็นกระเป๋าค่ะ กระเป๋าหวานมาก เป็นกระเป๋าสานนะคะ ฉบับสาวหวานสุดๆเลยอะซองต่อมานะคะ น่าจะเป็นรองเท้าค่ะ อะจึ๊บว้าวรองเท้าสีเขียวมิ้นท์ค่ะ อันสุดท้ายก็คือพวงกุญแจนั่นเอง ชาบก็ดีนะคะ ให้พวงกุญแจมาด้วยแบบว่าจะได้เอาไปใช้ได้เนี่ย น่ารักค่ะ อ่ะ เอาวางไว้ตรงนี้ละกัน นี่นะคะ ชื่อว่าลินจิตเตอร์บัคค่ะ ว้าวสุดยอด เดี๋ยวเราเอาลินจิตเตอร์บัคใส่ไว้ในน้ำเย็นกันค่ะ จุ่ม เงียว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  ลินจิตเตอร์บัคไม่ อืมไม่เปลี่ยนสีอ่ะ ไม่เปลี่ยนสีอ่ะ อืมไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะคะอ่าตัวนี้เปลี่ยนสีไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ คือเขาน่ารักอ่ะ ปิงปอง น้องสาวเจอกับพี่สาวค่ะแวแวพี่สาว พี่สาวขอกอดหน่อย ขอกอดหน่อย พี่สาวโอ้น้องรักพี่ดีใจจังเลยที่เราได้เจอกัน ลินจิตบักของพี่กอดกอดจุ๊บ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  <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราเนี่ยมาลองเปลี่ยนนะคะ รองเท้าให้พี่สาวกัน อันนี้เป็นรองเท้าสีเขียวมิ้นท์ค่ะ นี่เข้ากับชุดมากเลยนะคะ สีเดียวกับชุดเลยดูดิ มันสุดยอดจริงๆค่ะทุกคนเนี่ย แล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะคะ เอามาคล้องมืออย่างนี้ อ่า จะเอาน้องสาวใส่เข้าไปด้วยก็ได้ค่ะอ่ะใส่เข้าไปลูก นี่นะคะ พี่สาวกับน้องสาวน่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้พี่สาวกับน้องสาวถึงสองคู่ด้วยกันนะคะ แถมยังมีน้องสาวฝาแฝดอีกสองคนด้วยค่ะ <laughs> หามากๆเลยนะคะอ่าและนี่เลยค่ะที่คะน้าได้ทั้งหมดจากการแกะ LOLSurprise จิ๋วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยน่ารักมากๆเลยนะคะ น่ารักไม่แพ้ตัวใหญ่ตัวพี่เลยค่ะคะน้าชอบมากๆเลยค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กด subscribe คะน้าด้วยนะคะคะน้าเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะคะน้าต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊ บว้า